สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญที่หลวงปู่เมตตาบอกกับญาติโยมว่า อย่าพากันปล่อยเหมิดเด้อ เก็บไว้แน่ ต่อไปมันสิแพง นั่นก็คือเหรียญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง 699 เหรียญ องค์นี้หมายเลข 420 นะครับ จุดประสงค์การจัดสร้าง วัดจัดสร้างเพื่อหารายได้ในการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลาองค์ใหญ่ ณ ธรรมอุทยาน ปลุกเสก 3 วาระ วาระที่ 1 ปลุกเสกที่พระธาตุพนม วรมหาวิหาร วาระที่ 2 ปลุกเสกที่มหาเจดีย์องค์พระธาตุหมื่นหิน วาระที่ 3 หลวงปู่เมตตาปลุกเสกเดี่ยวที่กุฏิอโรคยา พระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์ ด้านหน้า ด้านบนนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีคาถาอ่านได้ว่า ตังเมสทีโก มังสุเล โสอปนา ปะสุสุปิ อะทะสิติ ปุวิสิเวกุโกกะ โคนะมามิหัง เป็นคาถาหัวใจพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ผู้ใดสวดภาวนา บูชาเหรียญนี้ติดตัว เหมือนได้บูชาคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์ ด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นอักขระที่หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนให้นะครับ เป็นตัวธรรมอีสานอ่านได้ว่า อัฏฐวีสตินะมามิหัง แปลได้ว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์ เหรียญนี้พุทธคุณครบทุกด้านนะครับ เพราะหลวงปู่ท่านได้อัญเชิญบารมีของพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์ มาประสิทธิบารมีให้นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตันนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างแบบครึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้จีวรลงยาสีเหลืองนะครับ ด้านหลังก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็ปรากฏชื่อรุ่นพระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ ตอกหมายเลข 420 กำกับตรงนี้นะครับ ตอกโค้ดสลกำกับบริเวณนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิม เลี่ยมกันน้ำรักษาผิวให้อย่างดีนะครับ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินทางร้านออกให้บูชาองค์ละ 15,000 บาทนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ